ยืนดีกว่า
ยืนดีกว่าจะได้แบบนิดนึง
ไม่มันกินหน้าไปหน่อย
เนี่ยเราก็ยอมรับ
พี่แอมเกาะผมได้
อ่ะได้
สูงเกินนะคะ
พี่แอมเกาะผมได้
ค่ะ
อ่ะ
พี่แอมเกาะผมได้
พร้อมนะคะทุกคน
เกาะได้นะถ้าเอ๊ะเงิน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 นะ
พร้อมไหม
เอ็นดู ขึ้นบล็อกค่ะ โอเคครับรบกวนด้วยครับพี่
นะ ห้าสี่สามสองเอาวันนี้รับรางวัลค่ะเพลงรักแรกค่ะพี่แอมกับพี่นนท์
ครับ
เย
คู่กันเล้ย
Best Music of the Year
เอารู้สึกก่อนดีกว่าครับอ่ะพี่แอม
ค่ะก็ภูมิใจมากเลยค่ะเพราะว่าจริงๆเพลงนี้เป็นเพลงที่แบบ
อืม
รักมากๆเพลงหนึ่งเหมือนกันค่ะรู้สึกว่าแต่ละขั้นตอนที่ ในตอนที่ทำอะค่ะมันแบบมันรู้สึก มันอินกับเพลงมากทั้งๆที่ไม่มีเรื่องจริงเกิดกับเรานะแต่ว่า
เออ
เราทั้งดูหนังแล้วก็ทั้งแบบนึกถึงว่าเดี๋ยวพอนนท์มาร้องแล้วมันจะเป็นยังไงนะอะไรเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าแบบ
อืม
ทางอ้ำแล้วก็ทีมเพลงที่จะมีพี่ชนด้วยนะคะที่เป็นโปรดิวเซอร์ก็คือแบบเหมือนเราจริงจังกับเพลงนี้กันมากๆค่ะแล้วก็พอมีนนท์มาร้องแล้วมันคือรู้สึกว่าแบบวันที่นนท์ร้องเสร็จอะค่ะเรากลับไปทำดนตรีเพิ่มเพราะว่ามันเพราะเกิน
อืม
เราก็เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเพลงนี้มันมีทางเดินที่แบบ มันพิเศษแล้วก็เราแบบใส่อะไรลงไปในเพลงนี้เยอะมากๆก็เลยแบบดีใจที่คนฟังชอบก่อนตอนแรกแล้วก็พอได้รางวัลก็รู้สึกว่าเหมือนดีใจเพิ่มขึ้นมาอีก step นึงค่ะ
อืม คือเพลงนี้ต้องเป็นนนท์ธนนท์เท่านั้น
ถ้าเขาไม่ร้องตอนแรกอะเหมือนจะไม่ได้คิวแล้วก็แบบ
เออ
ใช่
ร้องไห้แบบว่าจะร้องไห้แล้วว่าแบบ
เออ
ไม่ได้นะ
ต้องเป็นนนท์
2 ชั่วโมงก็เอาอย่างนี้เพราะว่ามันนึกถึงเสียงนนท์ตลอดเวลาค่ะเวลาที่เขียนค่ะ
อืม อ่ะพี่นนท์คะกับเพลงนี้ได้รับรางวัลค่ะในครั้งนี้ครับเป็นไงความรู้สึกก่อน
ครับ ในมุมผมดีใจนะครับมันเป็นชิ้นงานที่ผมแบบตั้งใจมากอะตั้งใจร้องคือวันที่เราไปอัดเนี่ย
อืม อืม
ถ้าเกิดว่าถ้าพี่แอมจำได้นะนนท์จะแบบ นนท์จะถามพี่แอมก่อนว่าเรื่องนี้มันอย่างนี้ใช่ไหมโอเค phrasing ของวรรคนี้คือเราทำงานกันอย่างละเอียดแล้วก็ตั้งใจครับว่าแบ่บมันสื่อสารยังไงความรู้สึกของมันอะไรอย่างเงี้ยเช่นเธอสบายดีไหมเนี่ยถามยังไงให้มันมี
ใช
อืม
ความรู้สึกของเราลงไปในวรรคนั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันค่อนข้างละเอียดครับละเอียดมากแล้วก็ดีใจครับพอชิ้นงานมันเดินทางมาถึงจุดนี้ได้สิ่งหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้เลยคือมันไม่ใช่แค่นนท์คนเดียวอ่ะมันคือเนี่ยพี่แอมพี่ชนทีมงานเบื้องหลังแล้วก็แน่นอนว่าทีมภาพยนตร์
อืม
รักแรกโคตรลืมยากเนี่ยเป็นอีกหนึ่งครั้งที่ผมรู้สึกดีใจมากที่ได้เป็นส่วนร่วมในชิ้นงานนี้อะไรเงี้ย
moment ในการขึ้นรับรางวัลยังตื่นเต้นไหมยังตื่นเต้นเหมือนเดิมไหมครับ
ครับ โล กไปหมดเลย
<laughs>
แล้วพอพี่แอมพูดก่อนนึกไม่ออกแล้วว่าเหลือพี่แอมพูดครบแล้วด้วยแต่ว่าถือว่ามวลรวมคือดีใจครับดีใจมากๆ
เออ อืม พี่แอมกับรางวัลในครั้งนี้จะเป็นการต่อยอดในการทำเพลงในครั้งต่อๆไปสำหรับพี่แอมไหมคะ
ต่อยอดจริงๆแล้วเวลาที่ทำเพลงอะไรแล้วมีคนมาบอกว่าชอบอะค่ะก็คือกดดันเองอยู่แล้วว่ากลัวว่าเพลงต่อไปเขาจะยังชอบไหมไม่อยากให้ผิดหวังเลยค่ะอย่างตอนนี้ค่ะก็พอเพลงรักแรกมันมีคนชอบเยอะอะพอมาทำเพลงต่อมาให้นนท์ก็กดดันมากแต่ว่าเพลงมันก็ออกมาแล้วนั่นก็คือ
อืม
จำนนครับนี่เมื่อตอนที่เราสัมภาษณ์กันอยู่นี่เพิ่งแตะ3
จำนน
ล้านวิว
เออซึ่งจำนวนก็
ซึ่งยังไม่ถึง2
ใช่
อาทิตย์ครับประมาณ10 วัน 12 วันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งก็ถือว่า โอเคแล้วเราโล่งแล้วอะไรเงี้ยก็มีความกดดันอยู่นิดนึงเหมือนกันนะครับพวกเราที่ตั้งใจทำงานเลยใช่
ฝากหน่อยค่ะทั้งรักแรกทั้งจำนวนค่ะ
ครับก็รักแรกนะครับขอบคุณก่อนเลยสำหรับรางวัลชิ้นนี้ครับคนฟังทุกคนเลยที่มีส่วนขับเคลื่อนทำให้ชิ้นงานนี้เดินทางมาได้ขนาดนี้นะครับผมในฐานะของส่วนร่วมของชิ้นงานนี้แล้วก็เนี่ยพี่แอมพี่ชนทีมงานภาพยนตร์นะครับขอบคุณคนฟังทุกคนมากแล้วก็ยังไงก็ฝากเดินทางกันต่อครับ Phasing ในปีนี้เราก็ยังเป็นปลายปากกาของพี่แอมเหมือนเดิมนะครับกับเพลงจำนนก็ขอบคุณคนฟังทุกคนด้วยที่ ในยุคที่วิวมันขึ้นยากซะเหลือเกินเนี่ยเพลงนี้มันสามารถที่จะเดินทางไปแตะ3 ล้านวิวภายใน10 วันได้ก็ถือว่าพวกเราดีใจมากครับ
โอเคครับขอบคุณค่ะ
จริงๆ ยังไม่ต้องกดดันแล้วเนี่ยเข้าชิงเมื่อกี้5นอมินีเพลงเขาแต่งไป4 เพลงแล้วนะ
เออ เดี๋ยวเดินไม่หยุดนะพี่แอม
5 นอมินี
เดี๋ยวโอเค
ขอบคุณมาก
เดี๋ยวพี่แอมตรงนี้ต่อนะฮะ เดี๋ยวพี่นนท์ตรงนี้ต่อเลย
ได้ครับ
พี่นนท์ถือไมค์
ได้ครับ ได้เลย
พี่นนท์อยากเตะไปเลยพี่